ชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ไส้เนยสดนะคะ เวลาห่อเราต้องห่อให้มิดนะคะ เพราะว่าไส้เนี่ยถ้าโดนความร้อนในตอนที่เราอบแล้วเนี่ยมันจะ เนยจะไหลออกมาได้ง่ายมากนะคะ เราต้องบีบตะเข็บนะคะ ของขนมปัง ให้แน่นเลยค่ะ ก้อนที่สองนะคะ แผ่แป้ง ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ แล้วก็ ตักไส้เนยสดมา วางลงไปตรงกลางนะคะ กดลงนิดนึง ห่อนะคะ เอาแป้งห่อไส้ให้มิดนะคะ บีบตะเข็บของแป้งให้แน่นนะคะ เพื่อป้องกัน เพื่อป้องกันไส้เนยนะคะ ไหลออกมาระหว่างอบ บีบให้แน่นเลยนะคะ ค่ะ ก้อนที่สาม แผ่แป้งออกไปนะคะ วางไส้เนยสดลงไป จากนั้นนะคะ บีบ ตะเข็บนะคะ ของขนมปังให้มิด เท่านี้เองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ขนมปังในถาดที่เราใส่ไส้เนยสดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ให้ขนมปังนั้นขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวนะคะ ขึ้นฟูให้มีขนาดใหญ่กว่านี้ อีกประมาณหนึ่งเท่าตัว เราจะใช้เวลาในการพักส่วนนี้ไว้นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ขนมปังเนยสดนะคะ ตอนนี้ก็หลังจากที่เราทิ้งไว้ให้ขึ้นฟูอีกหนึ่งเท่าตัวนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะนำเข้าอบได้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าอบนะคะ เราจะทาผิวหน้าของขนมปังด้วยนมสดนะคะ หรือว่าจะเป็นนมข้นจืดผสมน้ำเปล่าหนึ่งเท่าตัวก็ได้นะคะ ทาบางๆนะคะ แตะเบาๆ เพื่อที่ว่าเวลาอบไปแล้วนะคะ หน้าขนมจะได้ไม่แห้งนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นำเข้าเตาอบกันเลยค่ะ อบ ขนมปังเนยสดนะคะ เราจะใช้ไฟที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ โดยที่เราจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ยี่สิบ นาทีนะคะสำหรับการอบขนมปังเนยสดค่ะ ขนมปังเนยสดนะคะ ตอนนี้ขนมปังก็อบสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าเดิมอีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะคะ เราก็จะนำออกจากเตาอบในขณะที่ยังร้อนอยู่นะคะ เราก็ทาหน้าด้วยเนยสดอีกครั้งหนึ่ง การทาเนยสดนะคะ จะช่วยเพิ่มรสชาติ แล้วก็ยังทำให้ขนมนะคะ มีหน้าตาที่สวยงาม แล้วก็ยังรักษาความชื้นของหน้าขนมนะคะ ไว้ให้คงอยู่ไม่แห้งไปกว่านี้ด้วยนะคะ และความพิเศษของขนมปังเนยสดอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็จะโรยหน้าด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มรสชาตินะคะ เราก็ใช้ตะแกรงเล็กๆนะคะ ร่อนเบาๆนะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถอร่อยได้กับขนมปังเนยสดที่มีรสชาติหวานมันนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นเนยสดด้วยค่ะ